เอาอีกเอาอีก อย่ากัดมือมันนะ
ตัวข้างหลังด้วยเหรอ ข้างหลังหนูตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็ก
ไอ้ตัวนี้เอาเขาดัน
อีกเอาอีกเอาอีก
เวลาเราจะกิน
เงียบ โอ้มันเลีย
ไม่เป็นไรเราล้างได้
จะให้มันทำยังไงมันไม่มีช้อนตักนี่
อุ้ยไปแล้ว
อืม เราล้างมือได้หรอก
เน่เน่
เออ ให้มันกิน ให้มันกิน
ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กเฮ้ยพี่เขากินหมดแล้วได้ตัวเล็ก
เอาแบ่งตัวเล็กหน่อย
ตัวเล็ก
อันนี้อย่าโยนนะ อย่าโยนนะ
เออ
ถ้าโยนมันตกพื้นนะลูก
เงียนอร่อย
ตัวเล็กบ้างมันจะหมดแล้วเราให้ตัวเล็กบ้าง
ตัวเล็กมันไล่กินตามพื้นอยู่
เอาแย่งกันทีเลย
น้องกลัว น้องกลัว
อุ้ย โอ้ยอด
หมดแล้ว เออ ให้มันกิน ให้มันกิน
บางตัวก็ขี้กลัว
กินกินเลยกินนี่
นะ โอ้เรียกไม่รู้เรียกอะไร
ดืดดืด เหลือ
อ่ะ ไหนตัวไหนอีกลูก
เหลือตัวเล็กไอ้ตัวเล็กนี่
เรียกตัวเล็กหน่อย
ไอ้ตัวเล็ก
ปัดกระครัวเลย
นี่
ยังมือ
แงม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 
มันป่นๆแล้วมันจะไม่ค่อยกินละ
อ่ะ
จริงๆกินในมือก็ดีกว่านี่เอาฝาด้วยเอาฝาไปคืนเขา
พอ
แล้วก็คืนเอาไปคืนกับพี่เขาลูก
ไป
เอา เอาขวดไปคืนพี่เขา
<laughs> น่ารัก
สตางค์ล้างมือ
น่ารัก
รอก่อนลูกรอ
รอครับ
น่ารักมากเลย อยากเลี้ยงตัวสิ
อยากเลี้ยง <laughs> แมวยังไม่ให้เลี้ยงเลย
เพื่อ
จะเลี้ยงอะไรกวาง
พ่อตอนนั้นมันมีอาหารกินแล้ว